ทุกท่านคะ การลงนามในครั้งนี้นะคะ เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และสถาบันการศึกษา เพื่อให้เกิดแนวทางความร่วมมือในการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์นะคะ เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลวิชาการด้านสัตวแพทยศาสตร์
ถามจริงๆเสียงพิธีกร
และด้านวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ให้เสียงพิธีกร
และร่วมกันแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ สร้างความเข้าใจ เพื่อให้เกิดการส่งเสริมให้บุคลากรทุกฝ่ายนั้น ได้ทำการศึกษา วิจัย การตรวจวินิจฉัย และการรักษา รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เกิดการทำงาน การฝึกงาน และการฝึกอบรมให้ความรู้ระหว่างหน่วยงานทั้งสี่ด้วยค่ะ การดำเนินงานของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ด้านการอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์ ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั้นไม่ได้ทำงานอยู่แต่เพียงลำพังค่ะ แต่เรายังมีหน่วยงานในพื้นที่ อันได้แก่เทศบาลเมืองแสนสุข สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เครือข่ายภาคประชาชน กู้ภัยทางน้ำฉลามขาว คอยให้การสนับสนุน และทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ เป็นการภายในมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งจากสถิติค่ะ การเกยตื้นของสัตว์ทะเลหายากนั้น และใกล้สูญพันธุ์ที่ผ่านมาก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น โดยในแต่ละปีพบการเกยเกยตื้นนะคะ ไม่น้อยกว่า สามสิบ ตัวค่ะ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา การทำงานร่วมกันกับหน่วยงานทุกภาคส่วนนั้น ทำให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ และก็สามารถที่จะช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงทีนะคะ ในลำดับถัดไปค่ะ ดิฉันจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงของพิธีการในวันนี้ค่ะ ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากหน่วยงานทั้งสี่ค่ะ อันได้แก่เทศบาลเมืองแสนสุข สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก และกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะ โอกาสนี้นะคะ เพื่อเป็นเกียรติในพิธีค่ะ ลำดับแรกนะคะ ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรินทร์ กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ได้ให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ เรียนท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุข รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกท่านคณบดีคณะสัตวแพทย์ เทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ก่อนอื่นในนามมหาวิทยาลัยบูรพานะครับก็ขอเรียนว่าเราเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่เจ้าภาพในการ ดำเนินการเป็นเจ้าของสถานที่ในการดำเนินการในพิธีการอันสำคัญแล้วก็มีเกียรตินี้นะครับ มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยเราตระหนักอยู่เสมอว่า เราเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับที่มาจากเงินภาษีอากรราษฎรเพราะฉะนั้นภารกิจของเราไม่ใช่เพียงแต่การเรียนการสอนหรือทำงานในมหาวิทยาลัยแต่เราต้องนำความรู้นั้นไป ช่วยเหลือไปเป็นประโยชน์ต่อสังคม นะครับเราก็ดีใจที่ที่ผ่านมาเนี่ยบุคลากรของมหาวิทยาลัยบูรพาได้ออกไปทำงานร่วมกับหลายๆแห่งนะครับของเทศบาลแสนสุขของท่านนายกตุ้ยนี่เราก็ร่วมมือกันมาหลายหลายหลายงานแล้วนะครับเราก็ก็รู้สึกดีใจที่ได้ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ สำหรับการทำ MOU ในวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เป็นก้าวสำคัญนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดแต่ว่าเอ่อมันจะเป็นแค่การดูแลสัตว์หายากหรืออะไรเท่านั้นแต่เมื่อมีข่าวในทำนองนี้ออกมาเกี่ยวกับสัตว์หายากหรืออะไรที่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางทะเลสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของการท่องเที่ยว นะก็ต้องก็ต้องเรียนว่ามหาวิทยาลัยบูรพาเองเนี่ยก็มีหน้าที่หลักเรื่องการท่องเที่ยวอยู่เยอะเหมือนกันการที่เราเป็นมหาวิทยาลัยบูรพาทำ MOU กับ อี อี ซี เราเป็นมหาวิทยาลัยหลักในการพัฒนานะครับเป็น Strategic University ของ อี อี ซี ก็ทำหน้าที่นี้มา หนึ่งในสิบ S curve ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาการดูแลการทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับท้องทะเลนี่มันจะทำให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวดีขึ้นนะเราก็คิดว่า เราเราน่าจะทำประโยชน์ ให้กับ ท้องถิ่นแถวนี้ได้มากขึ้นนะครับปีงบประมาณหกสี่นี่มหาวิทยาลัยบูรพาก็ก็ได้รับจัดสรรงบอีกประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านในการตั้งศูนย์ฝึกอบรมเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งซึ่งถ้าหากว่า เราสามารถผนวกเอาเรื่องการท่องเที่ยวทางทรัพยากรทะเลเรื่องอะไรเข้ามาที่ศูนย์นี้ได้เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับก็ หวังว่าการ ร่วมมือในวันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นของความร่วมมือและการพัฒนาการดูแลทรัพยากร ที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยกันผลักดันให้งานนี้เกิดขึ้น และ หวังว่าจะได้ร่วมมือกันมากขึ้นต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นอย่างยิ่งค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญเจ้าบ้านของเราเลยค่ะขอเรียนเชิญคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะคะได้ให้เกียรติขึ้นนั่งบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับและกล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีผู้เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งครับ เรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพาท่านรองอธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีราชมหาวิทยาลัยราชมงคลตะวันออกนะครับรวมถึงท่านคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่งที่เรามาบันทึกทำบันทึกข้อตกลงในวันนี้นะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมขออนุญาตกล่าวถึงโครงการต่างๆเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเรามาเซ็น MOU ในวันนี้แล้วเราไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางเทศบาลเมืองแสนสุขทางมหาวิทยาลัยบูรพาเราได้ทำการทำบันทึกข้อตกลงมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยในภาพรวมหลายๆคณะซึ่งปัจจุบันนี้แน่นอนว่าทางเทศบาลหรือหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยกับทางมหาวิทยาลัยในเขตพื้นที่หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยเราแยกกันไม่ออกนะครับโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็ทางทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เราเองเนี่ยได้ดำเนินการมาหลายโครงการแล้วนะครับแต่ว่าโครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งที่เราขยายความร่วมมือมายังกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราเจอปัญหาหลายๆด้านนะครับที่บางแสนเราเนี่ยเป็นชายหาดท่องเที่ยวแล้วแต่ละปีเมื่อสักครู่นี้ทางกรมได้แจ้งมาแล้วนะครับว่าเราพบสัตว์ทะเลที่หายากเนี่ยมาเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดบางแสนของเราเนี่ยปีหนึ่งมากกว่าสามสิบตัวแล้วคิดดูครับว่ามาแต่ละปีตั้งแต่ผมบริหารงานมาสิบสามปีก็คูณเข้าไปแต่ละปีเนี่ยอาจจะมากบ้างน้อยบ้างนะครับแต่เฉลี่ยแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็หลายตัวมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโลมา แม้กระทั่งวาฬบรูด้านะครับซึ่งเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่เนี่ยก็เคยตายอยู่ในบริเวณใกล้เคียงบางแสนแล้วเราก็ไปลากเขาขึ้นมาที่ฝั่งนะครับเพื่อมาทำการชันสูตรแล้วก็ฝังกลบอยู่ที่ชายบางแสนนี่เองนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งเต่าทะเลแล้วก็โลมาหลายตัวนะครับโดยเฉพาะล่าสุดที่มีเทศบาลแล้วก็ตัวผมเป็นการโพสต์ออกไป นะครับมีเต่าทะเลนะครับมาเกยตื้นตายแล้วก็พอนำไปผ่าชันสูตรเนี่ยข้างในน้องเต่าเนี่ยเขาก็มีไข่อยู่อีกประมาณเป็นร้อยฟองนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นแล้วก็ที่สำคัญสาเหตุในการเสียชีวิตของสัตว์ทะเลเกือบทั้งหมดนะครับมาจากการที่เขาไปกินพวกพลาสติกหรือว่าเชือกสิ่งที่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เกิดจากของพวกเรานะครับก็คือมนุษย์เพราะฉะนั้นในการ วันนี้เองเนี่ยวัตถุประสงค์ของพวกเราก็คือเราจะพยายามจะช่วยเหลือนะครับในกรณีที่เขายังมีชีวิตอยู่เราจะได้รู้วิธีการว่าจะนำส่งหรือว่าช่วยเหลือเขายังไงให้เขามีโอกาสมีชีวิตรอดนะครับซึ่งในการปฏิบัติงานช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากและใกล้สูญพันธุ์เนี่ยถ้าเราทำเองก็คงไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากว่าบุคลากรของเทศบาลมีจำกัดแล้วก็ไม่มีความรู้เพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็จะทำการบันทึกข้อตกลงกันระหว่างหลายๆหน่วยงานในวันนี้นะครับเพื่อที่จะได้นำไปในเชิงปฏิบัติ นะครับแล้วนอกจากทางด้านสัตว์ทะเลหายากแล้วเนี่ยเรายังมีความร่วมมืออย่างเช่นทางกรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งเนี่ยได้ทำการออกทุนในการสำรวจในการที่จะ ดูแลทางด้านการกัดเซาะชายฝั่งให้กับเทศบาลเมืองแสนสุขด้วยนะครับซึ่งผลการศึกษาเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะครับในอนาคตชายบางแสนของเราน่าจะมีการเติมทรายในการเพิ่มพื้นที่ทรายให้กับชายหาดเนื่องจากว่าเราโดนกัดเซาะนะครับแล้วก็ทางมหาวิทยาลัย บูรพาเนี่ยก็ช่วยเหลือในทุกๆด้านโดยเฉพาะตอนนี้เราทำเรื่อง Smart City นะครับแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุ เราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายๆคณะของมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งปีนี้เนี่ยเราคาดว่าเราตอนนี้เราติด top ห้า ของประเทศไทยในการที่ส่งเสริมนวัตกรรมกำลังลุ้นรางวัลที่หนึ่งอยู่นะครับสำหรับชุมชนที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วนร่วมในการที่เราได้ใช้เทคโนโลยีตรงนี้ก็เกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าตัวผมเองไม่ได้รับความร่วมมือจากทางชุมชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งเป็นบุคลากรบุคลากรที่มาช่วยการดำเนินทำโครงการเหล่านี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยนะครับก็คือทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกมทรตะวันออกของเราเนี่ยก็ช่วยในเรื่องหลายๆด้านโดยเฉพาะงานด้านสัตวแพทย์นะครับโดยเฉพาะทางการทำหมันสุนัขการให้ความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับสัตวบาลนะครับซึ่งวันนี้เองเราก็มาเพิ่มความร่วมมือทางด้านการปฏิบัติงานช่วยเหลือสัตว์ทะเลและหายากและใกล้สูญพันธุ์ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีที่พวกเราควรจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับเราจะได้นำมาใช้ในทางปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้การปฏิบัติงานของแต่ละภาคส่วนที่อยู่ณที่นี้เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถช่วยเหลือสังคมให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็วันนี้เองผมเห็นจากหลายๆหน่วยงานวันนี้มีพี่ๆหน่วยฉลามขาวด้วยซึ่งจริงๆแล้วเป็นหน้าด่านเลยนะครับในทุกครั้งที่เราเจอสัตว์ทะเลหายากมาเกยตื้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นหน่วยฉลามขาวที่เป็นอาสาสมัครแล้วก็ทางพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บนชายหาดแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับที่จะเป็นผู้ที่รับด่านหน้าเลยในการที่จะเป็นผู้พบเห็นสัตว์ทะเลเหล่ายักษ์เหล่านี้ต้องขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณในอดีตที่ช่วยกันมาจนถึงปัจจุบันครับก็สำหรับในวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่ทางตัวผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนประชาชนชาวเมืองแสนสุขในพิธีลงนามในวันนี้ครับก็ขอให้โครงการนี้ของเราเนี่ยดำเนินการไปอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็อย่างต่อเนื่องต่อไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขเป็นอย่างยิ่งนะคะ ลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรวรวุฒิฤกษ์อำนวยโชคคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีเพื่อกล่าวต้อนรับทุกท่านรวมถึงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับกราบเรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ท่านวัชรินทร์กาสละ ท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ ท่านปิยศักดิ์สุรชวดี แล้วก็ท่านณรงค์ศักดิ์ บุญปลื้มนะครับ นายกเทศบาลเมืองแสนสุข ดรจตุพร นะฮะอรุณกมลศรี รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ผมก็ได้รับมอบหมายนะครับจากสี่หน่วยงาน ให้มาเป็นผู้กล่าวรายงานในการการทำความร่วมมือในวันนี้ นะครับ เรามีศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ตะวันออกตอนบนนะครับ ซึ่งอยู่ในสังกัดของกรมทรัพยากร ธรรมชาติทางธรรมชาติและชายฝั่งนะครับก็จะเป็นแม่งานของกรมนี้ที่จะมาร่วมมือกัน แล้วเราก็จะมีเทศบาลเมืองแสนสุข เรามีสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็คือเจ้าภาพเจ้าของสถานที่ในวันนี้นะครับ แล้วเราก็มี คณะสัตวแพทย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะก็จะเป็นสี่หน่วยงาน เราก็หวังว่า เมื่อเราทำตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะยืดอายุนะฮะแล้วก็ยืด ชีวิตของสัตว์ทะเลหายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์ให้กับลูกหลานของพวกเรา นอกจากนั้นเนี่ยเราหวังว่าความร่วมมือในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการ แชร์นะฮะทรัพยากรทั้งบุคคล อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือและก็งบประมาณ นะครับที่จะทำให้ เราสามารถที่จะ ยืดนะทั้งอายุแล้วก็ ทำให้เรามีสัตว์ป่าสัตว์ทะเลหายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์กับลูกหลานของเราสืบไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะ และในลำดับสุดท้ายนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านปิ่นศักดิ์สุรัสวดี รองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ได้ให้เกียรติขึ้นนั่งบนเวทีเพื่อกล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ รวมถึงกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับ ครับสวัสดีท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรวัชรินทร์กาสละนะครับ ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับท่านดรจตุครอรุณกมลศรีนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขนะครับท่านณรงค์ชัยคุณปลื้มนะครับ ท่านผู้แทนหน่วย ท่านคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดรวรวุฒิฤกษ์อำนวย โชคนะครับแล้วก็ท่านผู้แทนหน่วยราชการเครือข่ายประชาชน นะครับแล้วก็นิสิตนักศึกษาแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตตอบคำถามก่อนผมว่าหลายคนถามว่าทำไมเราต้องอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากทำไมเราต้องช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากนะครับ ผมอยากอุปมาอุปไมยเหมือนกับการที่เราอยากอนุรักษ์เสือนะครับอยากเห็นเสือในป่าอยากเห็นป่าเมืองไทยมีเสือนะครับ เพราะว่าการที่เรา ในป่ามีเสือนะครับ มันหมายถึงว่าป่าเนี่ยจะต้องสมบูรณ์ นะครับ การที่ป่าสมบูรณ์หมายความว่าจะต้องมีสิ่งมีชีวิตนะครับ มีสัตว์อยู่ในป่าเยอะนะครับ มันหมายถึงว่า คนที่อยู่อาศัยรอบป่านะครับ ก็จะมีประโยชน์ได้เกิดประโยชน์จากการที่มีป่าสมบูรณ์นั้นนะครับ รวมถึงคนที่อยู่อาศัยในเมืองก็จะได้อากาศที่ดีนะครับ จากการที่มีป่าสมบูรณ์ มีการฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ อุปมาอุปไมยเช่นนั้น ในเรื่องของการที่เราช่วยอนุรักษ์สัตว์ทะเลหายากนะครับ การที่เราอยากเห็นในทะเลนะครับ มีเต่าทะเลนะครับ มีโลมาวาฬเนี่ยครับ ก็ไม่ใช่เพียงเพราะว่ามันแค่ได้รับการประกาศเป็นสัตว์คุ้มครองนะครับ หรือสัตว์สงวนเท่านั้น นะครับ การที่ทะเลนะครับ จะมีโลมา จะมีวาฬ ซึ่งมันอยู่ห่วงห่วงบนของห่วงโซ่อาหารได้นะครับ จะมีเต่าทะเลได้เนี่ยมันหมายถึงว่าทะเลจะต้องสมบูรณ์ด้วยเหยื่อของมันนะครับ ก็คือลูกปลาทั้งหลายนะครับ การที่จะมีเต่าทะเลได้เนี่ยมันหมายความว่าทะเลเนี่ยฮะ ต้องมีหาดทรายที่ดีนะครับ เพื่อให้เต่าทะเลนะครับขึ้นมาวางไข่ นะครับ จะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ มีคุณภาพน้ำที่ดีนะครับ คราวนี้การที่เรามี สัตว์ทะเลหายากนะครับ การที่เราทำให้เรามีสัตว์ทะเลหายาก โดยการทำให้ทะเลสมบูรณ์นะครับ มันหมายถึงการมีสัตว์น้ำที่สมบูรณ์ และมันก็ส่งผลถึงประชาชนนะครับ หรือชาวประมงในพื้นที่นั้นนะครับ จะทำให้เขามีเศรษฐกิจที่ดีไปด้วยนะครับ การที่เราอนุรักษ์เต่าทะเล โดยการจะต้องทำให้น้ำทะเลใสสะอาดปราศจากขยะนะครับ การมีชายหาดที่สมบูรณ์ให้เต่าทะเลขึ้นมาวางไข่ได้นะครับ คนในพื้นที่นั้นก็สามารถจะใช้หรือแชร์ร่วมกับเต่านะครับ ในการที่จะทำหาดนั้นนะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจของพื้นที่ไปด้วยนะครับ นั่นก็คือเหตุผลที่มาที่ไปว่าทำไมสัตว์ทะเลหายาก